สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เช้านี้อากาศดีอากาศสดใส มากๆนะคะ ก็ครึ้มๆเหมือนฝนจะตก พาชมต้นไม้ และก็เหมาะอย่างยิ่งที่เราจะมาบำรุงต้นไม้ ให้ปุ๋ยไม้ประดับไม้มงคลกันนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็จะมี ไม้มงคลนะคะ หลายชนิดด้วยกัน เศรษฐีเรือนนอก ราชินีหินอ่อนนะคะภูฉลุ ภูปีกนกนะคะ ก็มีความสวยสมบูรณ์นะคะ วันนี้อยู่ที่บ้านนะคะ ก็เป็นไม้ ที่เรานำมาบำรุงที่บ้านนะคะ เพราะว่าที่ร้านค้าเราก็จะ รับมา แล้วขายไปนะคะ เสร็จแล้วก็จะมีตัวที่ทรุดโทรม เราก็จะนำมาบำรุงเอาไว้ที่บ้านนะคะ ก็จะมีหลายๆมุมนะคะ ที่จะบำรุงต้นไม้ วันนี้พาเพื่อนๆมารับชมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอโกนิมานะคะ หรืออื่นๆนะคะ ที่จะ นำมาเลี้ยงดูต่อที่บ้าน วันนี้นะคะไม่ทราบว่าเพื่อนๆดูแลต้นไม้อย่างไรนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ 14 ท่าน สวัสดีค่ะ ก็ สำหรับพี่นิดเองนะคะ ก็จะใช้ปุ๋ย สลับสับเปลี่ยนไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยละลายช้าออสโมโคสก็ใช้ แต่วันนี้จะพาเพื่อนๆมาให้ปุ๋ยต้นไม้ด้วยสูตรอินทรีย์ ชีวภาพนะคะ สิ่งที่จะต้องเตรียมและมีในวันนี้นะคะ ก็ตรงนี้เลย อันนี้เลยนะคะ อันนี้นะคะที่เตรียมเอาไว้ก็ จะมีตัวนี้เป็นน้ำหมักขี้วัวนะคะ น้ำหมักขี้วัวก็คือเราหมักเอาไว้ ตัวนี้เราจะใช้ขี้วัวประมาณ 1-2 กิโลกรัม ใส่ไว้ในน้ำในถังน้ำประมาณ 20 ลิตรนะคะ แล้วแช่เอาไว้ 1 คืนก็สามารถนำมาตักมาใช้ได้เลยนะคะสำหรับน้ำหมักขี้วัวตัวนี้เขาจะมีธาตุอาหารครบนะคะ โดยเฉพาะไนโตรเจนที่ไปช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโตที่ดีไม่ว่ารากต้นใบนะคะ ใบเขียวใบใหญ่ต้นใหญ่ต้นสมบูรณ์นะคะ ตัวนี้คือน้ำหมักขี้วัวนะคะ ให้ตักน้ำมาประมาณ2แก้วเล็กนะคะ ก็คือแก้วเป๊ปซี่แก้วใหญ่ๆแบบนี้แหละนะคะ เสร็จแล้วตัวนี้ก็คือ น้ำขี้เถ้านะคะ เราจะใช้ขี้เถ้าแช่น้ำเอาไว้นะคะ ก็แบบนี้นะคะ คือใส่ถังเป็นขี้เถ้าสักประมาณ1กิโล แล้วนำไปแช่น้ำเอาไว้ ตักเอาน้ำใสๆ แบบนี้นะคะ มาใช้ก็จะเป็นน้ำขี้เถ้า ตัวนี้คือน้ำขี้เถ้านะคะ น้ำขี้เถ้าในน้ำขี้เถ้านะคะ ก็ขี้เถ้ามีประโยชน์นะคะ มีประโยชน์มากตัวนี้ก็จะช่วยยับยั้ง เชื้อโรคต่างๆนะคะ เร่งการแตกยอดใหม่ใบใหม่นะคะ เชื้อโรคที่อยู่ในดินตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของยับยั้งเชื้อโรค ไล่แมลง ป้องกันแมลง มีประโยชน์เยอะนะคะ ตัวนี้ก็ถ้ามีก็แช่น้ำเอาไว้นะคะนำมาใช้และตัวนี้ อันนี้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็มีธาตุอาหารนะคะ มีประโยชน์เยอะมากๆ ไปช่วยทำให้ดินร่วนซุย ย่อยสลายอินทรีย์วัตถุในวัสดุปลูก ตัวนี้คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ถ้ามีก็นำมาใช้นะคะ ใครไม่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงให้ใช้ EM นะคะ หรือน้ำซาวข้าวนะคะ ก็มีวิธีการหมักในรูปแบบต่างๆนะคะ อันนี้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ก็เสร็จแล้วก็จะมีตัวนี้ อันนี้เป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ หลายๆท่านก็คงจะใช้แล้วล่ะนะคะ อันนี้ มีวิตามิน B3 B5 B6 B12 นะคะ ช่วยในเรื่องของกระตุ้นกระบวนการสร้างรากของต้นไม้นะคะ อันนี้ก็ทำให้ต้นไม้สดใสกระปรี้กระเปร่านะคะสำหรับเครื่องดื่มชูกำลังนี้นะคะ เราก็จะมาดูวิธีการกันเลยนะคะ อันนี้ก็น้ำที่เราจะเตรียมเอาไว้นะคะ เตรียมน้ำเอาไว้ตัวนี้ ถังประมาณนี้ก็เป็นถัง20 ลิตรนะคะ ถังแบบนี้ น้ำ20 ลิตร เราก็จะใส่ ส่วนผสมลงไปก็จะ อันนี้ก็จะเป็น น้ำขี้เถ้าใส่ลงไปเลย น้ำหมักขี้วัวนะคะ วันนี้มาทำให้ดูกัน เสร็จแล้วตัวนี้จุลินทรีย์ สังเคราะห์แสง ใส่ลงไป และตัวนี้เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ อันนี้ก็ประมาณ 3-4 ช้อนแกงนะคะ เพื่อนๆก็กะเอาก็ได้นะคะ ตัวนี้ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ก็จะได้เป็นสี ประมาณนี้ ได้สีประมาณนี้ ตักราดรส แบบนี้ได้เลยนะคะ ราดรสลงไปเลยแบบนี้ แป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆ รดทุกต้นเลยนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็จะตัก ราดรดลงไปนะคะ ทำแบบนี้ สัปดาห์ละครั้งได้ยิ่งดีนะคะใครไม่มีเวลาก็สักเดือนละ2 ครั้ง อันนี้เป็นสูตรอินทรีย์ชีวภาพนะคะที่ใช้ได้บ่อยๆนะคะเพื่อนๆ เนี่ยเราก็จะได้ต้นไม้ที่งดงามเป็นการดูแลต้นไม้นะคะด้วยวิธีอินทรีย์ชีวภาพเศรษฐีวินสันด่างนะคะอันนี้เอามาจากที่ร้านอยู่ที่ร้านก็ไม่ค่อย งามเท่าไหร่นะคะต้องเอามาดูแลกันที่บ้านนะคะ นี่แหละค่ะ เวลาพี่นิดอยู่บ้านก็จะ มาดูแลมาบำรุงต้นไม้นะคะที่ทรุดโทรมเราก็จะเอามาดูแลกันอีกครั้งหนึ่งนะคะส่วนตรงโน้นก็จะเป็น พลูด่างนะคะสูตรนี้ดีมากๆนะคะทำให้ต้นไม้ ใบเขียวใบใหญ่ก้านแข็งแรงนะคะ ระบบรากเขาดีด้วยเพราะว่าตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะก็ ไปช่วยในเรื่องของ ย่อยสลาย อินทรีย์วัตถุและตัว น้ำขี้เถ้านะคะ ป้องกันแมลงได้ด้วย ตรงโน้น ก็ลองทำกันดูนะคะเพื่อนๆไม่ทราบเพื่อนๆเลี้ยงดูแบบไหนสวัสดีค่ะทุกท่านคุณอำไพคุณจุลีรัตน์นะคะวันนี้ สูตรปุ๋ย มาทำให้ดูในไลฟ์แบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆก็จะได้เห็นกันแบบชัดๆนะคะบางทีบางครั้งทำวิดีโอนะคะก็ไม่ชัดเจนแบบนี้อย่างตัวนี้นะคะ อันนี้ว่านนกคุ้มนะคะ นกคุ้มใช้สูตรนี้ดีมากๆนะคะเขาจะแตกกอเร็ว เพราะว่าตัว น้ำขี้เถ้าก็เร่งการแตกยอดใหม่แตกใบใหม่ได้ดีอีกด้วย รวยล้นฟ้าด่างได้เหมือนกันอันนี้นะคะจะทำให้เขาแตกกอ เร็วขึ้นนะคะ เอาละค่ะวันนี้ใครมีข้อคำถามใดๆไหมคะ ก็คงจะเป็นประโยชน์นะคะสูตรนี้เดี๋ยวพี่นิดจะนำสูตรปุ๋ยต่างๆนะคะมา แนะนำเพื่อนๆนะคะในโอกาสต่อไปก็จะมีหลายๆสูตรด้วยกันนะคะสำหรับในเรื่องของปุ๋ยที่จะใส่ต้นไม้ในเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์นะคะไม่ว่าจะเอาน้ำซาวข้าวมาใช้ตัวนั้นก็ได้เหมือนกันสูตรนี้เป็นสูตรแรกที่มาบำรุงต้นไม้นะคะเพื่อนๆก็รอติดตามในไลฟ์ถัดไปนะคะว่าจะเป็นสูตรไหนกันบ้างสำหรับสูตรที่จะใส่ต้นไม้ให้งดงามนะคะเอาละค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะคุณ กันทิวาหรือเปล่าคะคุณ พัทยานะคะสวัสดีทุกท่านเลยสำหรับวันนี้นะคะก็คงจะ ลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะก็ขอบคุณที่ ติดตามทั้งทาง YouTube และหน้าแฟนเพจนะคะก็ลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ มีบุ้งกัดใบว่าน จะป้องกันยังไง บุ้งกัดใบตัว น้ำขี้เถ้าก็ช่วยได้นะคะตัวนี้ น้ำขี้เถ้าก็ช่วยได้เหมือนกันจะฉีดทางใบก็ได้นะคะ เดี๋ยวในไลฟ์ถัดไปพี่นิดมาทำให้ดูเลยนะคะตัวมีบุ้งกัดกินใบนะคะตัวนี้ สวัสดีนะคะคุณธนวดี ส่วนใหญ่เขาจะมาในช่วงกลางคืนนะคะพวกหนอนพวกบุ้งเราก็ต้องมาฉีดป้องกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตัวน้ำขี้เถ้า สามารถฉีดพ่นทางใบได้อีกเหมือนกันนะคะเอาละค่ะวันนี้ก็ไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ